Om det händer någonting. Då kommer inte de, de kommer inte fatta hur man kommer åt pengar.
Ja, men det får väl vi hjälpa till med.
กุ้งแช่น้ำปลา
Man måste ju göra bouppteckning.
นี่ล้างหอยอย่างดีค่ะ หอย
Sker inte här.
มีต้นๆ ล้าง เสร็จเรียบร้อยแล้ว
Ja, nu ska jag göra en video. Morsan, nej morsan.
Mm, nej.
น้ำจิ้ม มีเสร็จเรียบร้อย ปลาหมึก
Älskling. Kolla här då. Ja.
กุ้งแช่น้ำปลา
Bara, det här är minirut. Du älskar dem. De här kan man dra ner i mjölk och äta med grädde.
ตัวเองเหรอ เห็น เออเห็นตัวเองแล้วก็ร้องกรีดกราด
ทำไมหนูทำลิปสติกอย่างนั้นน่ะ
เออทาลิปสติกแล้วหนูก็จะพูดเล่นการ์ตูนคนเดียว แล้วหนูจำหนูจำได้ไหมหนูบอกว่า หนูโตขึ้น หนูบอกหนูโตขึ้นหนูจะหาตังค์ไปช่วย homeless homeless อะไรของหนู
น้ำมันโกรธไหมตอนหนูทำอย่างนี้
ไม่โกรธค่ะ อือหือ กินไหม
Nej, nej. Ah. Är ni?
โอ้ โอเค
Okej, nej.
อืม
Är de snygga?
น้ำมันอยู่ด้วยไหม
กินไหมคะ มามากินแล้ว
ไม่
ทำไมไม่กิน ทำให้แล้วแล้วก็ไม่กินทีหลังก็จะไม่ทำให้แล้วน้องหนูนาเนี่ย
หนูบอกหนูบอกว่าอยากกินตอนไหนฮะ
กุ้งแช่น้ำปลา อืม
หนูมาจำไหม เพื่อนหนู
อืม ค่ะ ปลาหมึกย่าง กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
Sorry.
Ah.
มาดูสิ ใส่กัน
Green.
หืม
Green.
เอามาดูหน่อยป่ะป่ะ
Shorts. I buy new shorts. I try here. Mm.
Pappa, kolla, jag var sur. Jag var sur.
Du är alltid sur.
ใส่กางเกงใส่กางเกงได้ซื้อมาตั้งหลายตัว
Kan du inte kolla någon gång?
ดีแล้ว ที่มีโอกาสได้ใส่ส่ง ปกติคือเขา
Kolla då.
Vad säger du?
ตั้งแต่กี้ใส่ส่งปกติของเขาไม่ได้ใส่แต่ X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  L โอ้ย double ไซส์ใหญ่อยู่ที่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่อินเดียไปเอามาหมด น้องนางมาชิมหน่อยอร่อยมากตำส้มตำมามาตำให้เอาไหม โอ้ยอยากให้ลูกกินเนาะ
กิน
มาเอาส้มตำมาตำให้ค่ะ
โอเคตำ
ฮะ
ตำ ตำ
เอามะละกอมา มะละกอแป๊บหนึ่ง
It's same.
อืม
Same the one I have now.
อืม
Sometime.
อ่าน้ำซ้ำซ้ำ
ส้มตำอะไร ว่าเป็นตำบักกอดอก
คิตตี้
One more.
ส้มตำนั่นแหละว่าเป็นตำบักกอ
อืมอืมอืม
เตรียมพร้อมให้ลูกสาว อยากให้ลูกกิน เอามากินกับแม่เนี่ยเร็วลูกเร็ว เร็วเร็วมากินกับมาม่าเนี่ยเร็วล่ะ
มาม่า
ปลาหมึกก็น่ากินกุ้งก็น่ากิน
พูด มาม่าดู
โอ้ยส้มตำอร่อยมากอีพ่ออีแม่ค่อย โอ้ยลืมเอาโกโก้น้องนาเอาโกโก้ให้มาม่าหน่อยอยู่ตู้เย็นชั้นข้างล่าง นั่นละเออ
Jag bara muk då.
เออ อืม
Jag var en tipp.
อืม โอ้ยเนาะ มันโอเคไหมเนี่ย ไม่โอเคแล้วเอาโอเค
Okej. Åh, hur du thai taco då?
เออกินไป จะขวดแล้วมื่อนี่ How many จะขวดแล้ว แต่ผู้ผู้สมเพิ่นสิว่าเด้ เป็นตัวอย่างบ่ดีของเด็กน้อยเพิ่นสิว่าเด้
Hallå då.
เลือกกินเอาแล้วเนาะ
Mm.
อืม
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี ลวกในจักหน่อยเอา
Åh, อิ่มแล้ว
อินคำอันคำสุดท้าย
Åh, på dipp.
ใส่ดิบแล้วนี่เด้ ดิบใส่อันนี้มันก็ดิบได้กุ้งดิบไปได้เนี่ยเอาเนี่ย นี่ละอ้ำอ้ำอ้ำแอมแอนแอนน้องแตนจะลาบังเนาะโอ้ถึก โอ้ย โอ้ยสิบพร้อม โอ้ยไปค่ะเจ้า ไปไปนั่งอยู่ปุ่นไป เดี๋ยวมูมาหับไปแล้ว
อร่อย Drink my cocoa.
อร่อยไม่กินตอนเย็นนี่โคตรอร่อยเลยโกโก้ ละมุน อิซาเบลกินสักคำไหมลูก อร่อยมากมาม่าทำอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
โอ้อิซาเบล Try. อร่อยมาก
ส้มตำไม่แตะเลย กุ้งใส่น้ำปลาหวานจ่อยๆ
Oh, I try the working the shorts. I put them there. Yeah, I can still.
Same ค่ะ
Oh, same style.
ใช้ได้กับเขาแล้วดีใจ วันนี้ขอโทษนะคะ มื้อนี้กินผักให้ให้อีแม่เบิ่งบ่ได้มื้อนี้ลูกอิ่ม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไปลวก